ว่าปัญหามากมายที่ต้องเจอมีผู้คนมากมายที่สามผ่านเขายังผ่านข้ามมันไป ไม่ว่าจะปวดแค่ไหน
เปลี่ยนปัญหาที่เธอได้ถือไว้ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป
แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย เขายังผ่านข้ามมันไป
ไม่ว่าจะปวดแค่ไหน
เปลี่ยนปัญหาที่เธอได้ถือไว้
ให้เป็นพลังให้เธอเดินต่อไป แค่เชื่อทุกสิ่งยังคงงดงามเหมือนเคย
โอ้
ไฮโซมาก
อ๋อเลิศ
ไฮโซมากฮะขอต้อนรับน้องต้นนะฮะครูกิตด้วยฮะ
สวัสดีครับคุณสามารถทำเสียงฮู้ฮู้ฮู้
อันนี้เมื่อกี้คือเปิดแผ่น ไม่ได้ร้องสดใช่ไหม พูดมาพูด ร้องสด
ร้องสดเลยครับ
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวซิงค์ได้แล้วเสียงไม่
ร้องสด
ไม่ออกโปรเจกต์พิเศษใช่ไหมฮะ
เพลงเมื่อสักครู่ที่จบไปชื่อเพลงว่า
ข้อความ
จากคนแปลกหน้าครับผม
เออเรื่องราวมีที่มาที่ไป
เรื่องราวเป็นยังไงคุณ
ก็เรื่องราวเนี่ยคือจริง ๆ มันก็เป็นเป็นเพลงแรกในโปรเจกต์
คุณมี wireless ป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ผมต้องใช้อันนี้พูดเนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นเป็นเป็นเพลงแรกในโปรเจกต์ Hello Stranger ครับ ก็คือเรื่องราวมันก็จะเกี่ยวกับเป็นเนื้อหาให้กำลังใจหน่อย ก็จะแบ่งเป็น สอง part อย่าง part แรกที่ต้นร้องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคนที่แบบ สิ้นหวังท้อแท้หน่อย เจอปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะบ่นกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยทำไมปัญหาอะไรเหล่านี้ต้องเกิดกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคนนี้เข้ามา
แล้ว
ก็จะเป็นเป็นคนดีครับเป็นคนที่ผ่านทุกอย่างมาแล้วให้กำลังใจน้อง แล้วก็คนทั่วๆไปด้วยว่าเฮ้ยโลกมันก็เหมือนเดิมนะ อย่าไป อย่าไปมองว่ามันแย่มันอะไรมันยังสวยงามเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าความคิดข้างในของเราต่างหากที่มันพอมัน
อยู่ที่ปรับวิธีคิด
ใช่ครับ
ใช่ปรับที่วิธีคิด
แล้ว
โปรเจกต์นี้ชื่อว่า
Hello Stranger ครับ
ทำไมจึงเป็น Hello Stranger คะ
ก็คือเป็นโปรเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับ ครบรอบ สิบ ปี True Fantasia ก็คือจริง ๆ นักร้องในค่ายเราก็ทำงานด้วยกันมาเยอะแล้ว เดินทางเดินสายโปรโมทนู่นนี่นั่น แล้วก็ออกเพลงบางคนก็เคยออกด้วยกันมาแล้ว ทีนี้เราก็เลยคิดว่า
เบื่อเจอหน้ากันแล้วแหละ
ใช่เราก็เลยคิดว่า มีวาระดีๆ ที่นักร้องจากค่ายเรา หก คนเนี่ยก็จะจับคู่กับนักร้องข้างนอก
ครับ
แล้วก็ทำงานด้วยกันออกซิงเกิลด้วยกัน
คือเหมือนคนแปลกหน้ามาเจอกันโคจรมาเจอกันบ้าง
ก็เท่ากับ
ใช่
ทั้งหมดหกเพลงหกซิงเกิลถูกป่ะ
ใช่ครับ
จะทำเป็นซีดีเป็นอะไรไหมคะ
อันนี้ต้องรอ
เป็นโหลดก่อน
ต้องรอกัน
ต้องต้องแต่ว่าตอนนี้คือจะปล่อยทยอยออกมาก่อนทีละเพลง
ครูกิตครูกิตครับอย่างอย่างเพลงนี้อย่างอย่าง
ทีละเพลง
ครับ
อ่าเรื่องของการเลือกใครสักคนที่จะมาอยู่มาร้องด้วยกัน featuring กันเนี่ยครูกิตมีส่วนที่จะเป็นคนเลือกไหมหรือว่า
ไม่รู้เลยครับคือว่าทั้งสองคนเราเนี่ยเจอกันครั้งแรกก็คือเขาโป๊ะมาให้ละเขา
ทางบริษัท
ใช่
จับ
เขาจับคู่มาให้แล้ว
ลงตัวมาก
ไม่แต่มันคุณคนคนละแนวกันบ้างคลาสสิกกับ
คนหนึ่ง soul ป่ะคนหนึ่งคลาสสิกป่ะใช่ไหมฮะ
เออแล้วมันต้องปรับอะไรไหมอ่ะหรือ
เจ
ฉันก็จะเป็นคลาสสิกของฉัน
คือจริง ๆ เนี่ย
ชอบถึงฉันก็จะเป็นคลาสสิก
สิ่งนั้นไม่สนใจอะไร
ก็ยังเป็นคลาสสิกอยู่แต่มันเป็น
ไม่สนใจใ
เอามา mix อย่าง
อืม
ช่ไหมครับเอามา
เงี้ยเหรอ
mix กันครับผมก็มาเจอกันตรงกลางเนาะระหว่าง
เจอกันตรงกลางใช่
อะไรที่มันเจอกันตรงกลางได้มากสุด
คือจริงๆย่านเสียงเราจะแบบก็มีความแตกต่างอยู่อย่างพี่กฤษเขาจะ
อืม
ใช่ครับ
เสียงแบบกลมๆนุ่มๆอะไรของ
อืม อืม
คุณก็
ต้นก็จะเป็น
ครับ
สูงปี๊ด
แหบๆหน่อยสูงๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่า
อืมอืม
เออ
คือมันก็จะมีท่อนหนึ่งที่แบบอย่างท่อนแรกๆอ่ะเราก็จะลำบากหน่อย
แบ่ง
ท่อนหลังๆผมก็จะลำบากหน่อยอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคือเราก็
แรกๆ
เพราะมันต้องมา
จะเจอกันตรง
ต่ำๆเราก็จะ
จูนกันตรง
กลาง
ลำบาก
กลางเนาะแต่ก็ดูร้องสบายกันทั้งคู่นะก็ไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ
ใช่เหรอครับ
ดูยากอะไรอ่ะ
สบายแล้ว
ใช่
ออก
เออ
เหรอครับ
มาดีมากมันค่อนข้างลงตัวมาก
เพราะว่า คือคุณภาพคุณสองคนเนี่ยสุดยอดจริงๆพูดถึง เอ็ม วี นิดนึงดีกว่านะฮะเรื่องนี้มันแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงถูกไหม
ครับ ครับผม
ใช่ครับ
เรื่องราวเริ่มต้นมาจากใครอ่ะ
ๆเอาเล่าให้ฟังหน่อยสั้นๆ
คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องจริงของพี่คนหนึ่งเขาเป็นครีเอทีฟโฆษณาครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาเป็นมะเร็ง
ครับ
ครับ
อืม
แล้วเขาก็โพสต์ Facebook โพสต์แบบ status ใน Facebook อะไรเงี้ยว่าแบบเขาแบบโหไม่ไหวแล้ว
โคตรท้อใจนะ
เหมือนแบบ
ท้อใจ
มะเร็งกับความตายที่
มัน
กำลังจะมา
ใช
มันใกล้เข้ามาละ
เยือนอะไร
่
เหมือนเรารู้อนาคตว่าเราจะ
อย่างเงี้ย
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับเขาก็
แล้วเขาก็
ก็โพสต์ไปแล้วก็มีคนแบบ
มีได้รับข้อความจากคนที่เขาไม่รู้จักอะครับผม ทั้งโพสต์ reply เข้ามาทั้ง
อืม
inbox เข้ามาให้กำลังใจว่าเฮ้ยพี่สู้นะอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็
ใช่ให้กำลังใจนู่นนี่นั่นพี่สู้ต่อไป
เขาก็ โอเค ลุกขึ้นมาสู้กับโรค
ดีขึ้น
แล้วก็ได้เผื่อแผ่กำลังใจนั้นไปสู่คนอื่นๆเป็นเป็นเป็นเหมือนต้นแบบแห่งการให้กำลังใจการคิดดีอะไรเงี้ยครับผม
แต่คือจริงๆแล้ว พี่คนที่เป็นแรงบันดาลใจตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็เสียไปแล้ว
จากโลกไปแล้ว
เพิ่งเสียไปครับ
ก็อันนี้คือ
เพิ่งเสียไป
จะเป็น
เป็นหนัง
เลย
หนังสั้นด้วยไหม
สั้นด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับผม ตอนนี้ก็หนังสั้นก็ทำอยู่แล้วเนาะตอนนี้นะครับ
ใช่
เสร็จหรือยังฮะยัง
ใกล้แล้วครับ
ก็กำลัง
ใกล้แล้วครับ
ตัดอยู่ครับผม น่าจะประมาณสิงหานะครับ น่าจะได้ชมกัน
สิงหาก็จะกลายเป็นหนังยาวละ
จริง
หากเรียกเป็นหนังยาวเพราะตอนนี้ไม่สั้น
ฉบับหนังสั้นฉบับ
เออ
อ่า
สมบูรณ์ได้ติดตามกันแล้วก็จะมีเพลงนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในหนังถูกป่ะ
ครับผม ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ผมให้กำลังใจดีเนาะสำหรับคนที่ท้อถอยนะคะ
ดีมากเลยอ่ะ
และในเรื่องเนี่ยมันมีแบบหลายแง่มุมนะครับมันจะมีมุมของพี่เขาที่เป็นโรคมะเร็งแล้วก็มีคนที่เป็นแบบว่า
ครับ
เป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยแล้ววันเป็น
อืม
อือฮึ
นักกีฬาวิ่งวันหนึ่งขาใช้การไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
คือมีหลากหลายแบบมุม
อืม
คือจริงติดตามเรื่องคร่าวๆได้ใน
เหมือนกัน
เอ็ม วี ของเราอะนะครับมันก็จะเป็นการเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอยู่ใน
อ่าฮะ
ใช่
รวมๆกันก่อน
เอ็ม วี
เฮ้ยอยากไปแบบ
ใช่ครับผม
ใช่
ดูน้ำจิ้มของคุณได้ที่ไหนบ้างอ่ะพี่ต้นที่ติด
ก็นี่เลยครับ true music dot com ครับแล้วก็ใน
นะฮะ
ครับผม ใน YouTube ก็มีแล้วครับ
YouTube ก็มีแล้วตอนนี้
อินสตาแกรมมีไหมส่วนตรงส่วนตัวเล่นไหมเราอ่ะ
ใช่
นี
เล่นครับเล่นก็กดไลค์พี่ตลอด
ครับค่รับ
นี่ไง
ก็อยากหยุดก็
เอาบอลไม่เคยใส่ใจน้องเลย
นี่ไง
ก็ไม่เคยไง
อะ
นี่ไง
ก็
ตีปากแตกเลยนะหอมเดี๋ยว
ก็อยากหยุดความเหงาไง
เดี๋ยว
ก็นะก็แบบ
ไว้เดี๋ยวก่อนอย่าไม่
อะไรอย่างงี้ไง ก็อินสตาแกรมก็เล่นครับก็เป็น
ครับครับ
ครับ
ไอ จี ต้นเองเลยต้นธนสิทธิ์นะครับ
ละละละ
T O N T O N T H A N A S I T ครับ
ต้น ธนสิทธิ์ คุณกิตนะครับ
ค่ะคุณกิดา
ของผม Instagram นะครับ Classic นะ K L A S S I K I T ครับผม
ผมฝากไฮไฟผมด้วยนะครับก็
อ่า ไม่ต้องไม่ต้องเขาไม่
ครับ
บอกฮะ
เล่นกันแล้วอืมเออ
ไม่เล่นแล้วเหรอ
at เอ็ม เอส เอ็น กันมาด้วยนะครับ
บอกอายุเลยเนาะพี่พี่ต้นหอมเนาะ
ใช่คืออะไรวะ
แล้วแต่
คืออะไรอ่ะเออ
วันนี้ขอบคุณด้วยนะ
เออ
Hello Stranger นะฮะครูกิตแล้วก็น้องต้นครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ได้ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
เพลงดังแน่นอนเพราะว่าเอ้ยผมจะรอติดตามหนังสั้นด้วยนะน่าสนใจมากเลยนะครับ
ะ ใช่ น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายๆคนเลยช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะรอยไทยไอเดียมีเมนู
สละแมงต้มยำกุ้งครับผม
เดี๋ยวราเมงต้มยำกุ้งพอ
ฮะ อ่าลาลาลา
สละแมงกินยังไงเราโอ้ พักสักครู่ค่ะ
จะอดทนได้ไหม ฉันคงต้องอยู่อย่างทรมาน